ผู้ตี้ไม่ปกตินะครับ ก็จะแยกไปแหมจุดนึ่งนะครับ แยกแหมจุดนึ่งนะครับ ฉะนั้นก็เมตตาคณะครูบาอาจ๋ารย์ได้ปฏิบัติต๋ามตี้ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำถวายมา ณ โอกาสนี้ตวยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังตี้ผ่านจุดเข้านะครับ ก็ขอกราบนิมนต์นะครับ ขึ้นสู่ห้องประชุมจั๊นตี้ 2 นะครับ ศาลาบรมอินทรานุสรณ์นะครับ นิมนต์ลงทะเบียนได้เลยนะครับ นิมนต์ลงทะเบียนตวยนะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ วันนี้เวลาไปนะครับ ในเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัตินะครับ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้นำคณะสงฆ์นะครับ มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็พระเลขานุการทุก ประกอบพิธีนะครับ เจริญพระพุทธมนต์นะครับ รัตนสูตรนะครับ เพื่อตี้จะเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคณะศรัทธาญาติโยมตี้จะกำจัดปัดเป่าภัยพิบัติร้ายแรงตังหลายตี้เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ หลังจากตี้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป๋นก๋านประชุมนะครับ ประชุมประจำปีเช่นเดียวกั๋นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะแรกๆ นั้นนะครับ ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็กำหนดจะมีก๋านประชุมประจำปีนะครับ ในวันตี้ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ ตี้มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับ แต่เนื่องจากตี้เกิดทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยก๋านนำของพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัตินะครับ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็ได้แจ้งไปยังคณะสงฆ์ทุกอำเภอนะครับ หื้อแจ้งหื้อพระสังฆาธิการต่างๆ ได้ฮับทราบว่าปี๋นี้นะครับ ก๋านประชุมประจำปี๋นั้นขอเลื่อนไปก่อนนะครับ ยังไม่มีกำหนดนะครับ ยังไม่มีกำหนดนะครับ ซึ่งก็จะมีผลกระทบนะครับ เกี่ยวกับทุกๆ ปี๋นั้นนะครับ ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ถือโอกาสนะครับ ได้ประกาศแต่งตั้งนะครับ มอบประกาศแต่งตั้งหื้อหลวงป้อเจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะตำบลนะครับ รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ เพื่อที่จะได้ไปปฏิบัติต๋ามหน้าที่นะครับ สมาคมนะครับ ได้มอบหมายนะครับ ได้ถวายนะครับ ก็จะทำหื้อก๋านบริหารจัดก๋านนะครับ วัดวาอารามต่างๆ นั้นนะครับ บ่สะดวกเต้าตี้ควรนะครับ ก็เลยนะครับ เมตตานะครับ เมตตาพระเดชคุณหลวงพ่อก็ได้แจ้งนะครับ คณะสงฆ์ทุกอำเภอนะครับ ได้แจ้งพระสังฆาธิการนะครับ ที่จะเข้ารับประกาศแต่งตั้งนะครับ เป๋นเจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะตำบลนะครับ เจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาสต่างๆ นะครับ มารับในภาคบ่ายวันนี้ด้วยนะครับ ในภาคบ่ายนะครับ ฉะนั้นก็ในภาคเช้าวันนี้ก็พระสังฆาธิการที่จะเข้ารับประกาศแต่งตั้งก็ไม่ต้องเข้าร่วมประชุมนะครับ ไม่ต้องนะครับ ถ้ามาถึงแล้วก็นิมนต์นะครับ ได้พักผ่อนทัศนศึกษาตี้บนดอยสัพพัญญูก็ได้นะครับ วันนี้ก็ในภาคเช้าก็จะเฉพาะนะครับ เฉพาะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็อนุญาตนะครับ แล้วก็ในภาคบ่ายนั้นก็จะหลังจากตี้ฉันภัตตาหารเพลเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาประมาณ ตั้งแต่เตี้ยงถึงบ่ายโมงนะครับ พระสังฆาธิการนะครับ ตี้จะเข้ารับตราตั้งนะครับ ได้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เวลา 13 นาฬิกาจุด 0 น. หรือว่าบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ เมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัตินะครับ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะได้จุดธูปเทียนกล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้กราบอาราธนาพระมหาเถระนะครับ ได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ คณะสงฆ์อำเภอ หรือว่าหน่วยราชการครับ ได้ถวายเครื่องสักการะตามลำดับนะครับ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ก็เมตตาจะได้ขานรายจื้อนะครับ พระสังฆาธิการนะครับ ตี้จะเข้าฮับก๋านแต่งตั้งตราตั้งนะครับ ตึงเจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็งานอื่นๆ นะครับ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้หื้อโอวาทนะครับ เกี่ยวกับนโยบายคณะสงฆ์นะครับ ตี้จะมอบหื้อกับพระสังฆาธิการตี้เข้าฮับตราตั้งในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้นำไปปฏิบัติตวยนะครับ เพราะว่างานใหญ่นะครับ ตี้จะถึงนี่ก็เป๋นเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ ปี๋ใหม่เมืองนะครับ ซึ่งก็เป๋นจุดตี้น่าไอ้ตี้จะกำชับนะครับ โดยเฉพาะพระสงฆ์ของเฮานะครับ มีก๋านตี้จะเผยแผ่ธรรมะนะครับ ต๋ามชุมชนสังคมนะ หรือว่าวิทยุต่างๆ นะครับ โดยเฉพาะในหมู่บ้านนะครับ เฮาแต่ละหมู่บ้านนั้นก็จะมีเสียงต๋ามสายนะครับ เสียงต๋ามสาย แล้วก็วิทยุชุมชนด้วยนะครับ ก็พระคุณเจ้านะครับ ตี้เข้าร่วมประชุมวันนี้ก็ได้นำข่าวสารเหล่านี้นะครับ ไปแจ้งไปเตือนนะครับ ประชาชนของเฮานะครับ ในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นี้ได้โปรดระมัดระวังนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ ในก๋านตี้จุดตี้คนจะนักนะครับ คนจะนัก เพราะว่านะครับ ตี้ในส่วนกรุงเทพฯ นะครับ เซียนมวยต่างๆ นะครับ ตี้ไปรวมนะครับ แม้แต่ห้าเสียทบนะครับ จะกรมนะครับ ก็ติดโรคโควิดนี้เช่นเดียวกั๋นนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าเป๋นไปได้ในพระสงฆ์องค์เจ้าเฮาก็บ่อยากจะหื้อมีรูปแรกนะครับ แล้วก็รูปต่อไปนะครับ ฉะนั้นก็เฮาในฐานะตี้เป๋นผู้นำนะครับ ก็จะต้องแจ้งเตือนนะครับ ประชาชน แล้วก็ส่วนตนเองก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าโรคนี้มันเป๋นโรคตี้ร้ายแรงจริงๆ นะครับ บ่าเดี่ยวนี้ประเทศไทยเฮาจะขึ้นสู่เลข 3 แล้วนะครับ จะเลขขึ้นสู่ 300 แล้วนะครับ แล้วก็